YouKnow รู้ไว้ก็ใช่ว่า เมนูอาหารชื่อฝรั่ง แต่มีขายที่ไทย เคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าทำไมอาหารไทยบางอย่างถึงดัดจริตมีชื่อฝรั่ง ซึ่งจริงๆก็เป็นอาหารไทยที่แท้ทรูแบบ 100% ทั้งวิธีการทำและส่วนผสม แถมยังมีขายที่ไทยอย่างเดียว ไปถามเจ้าของบ้านที่เราเอาชื่อเขามาตั้ง เขาก็ไม่รู้จักอีก งงในงง เราเลยไปหาคำตอบของอาหารทั้งหมดนั้นมาให้ดูกัน แต่ในระหว่างที่หาข้อมูลนั้นก็ถึงกับบางอ้อเลยล่ะว่า อาหารแต่ละเมนูที่มีสตอรี่กันทั้งนั้นเลย ทอดมันสิงคโปร์ อ้าว แล้วมันต่างกับทอดมันไทยยังไง ชื่อเมนูนี้อยู่ในตำรับอาหารชาววัง โดยบันทึกอยู่ในหนังสือชีวิตในวังของหม่อมหลวงเนื่อง นิลรัตน์ ถ้ามองหน้าตาแล้วคงไม่ต่างกันเท่าไหร่กับทอดมันไทย แต่ส่วนผสมนี่แหละที่ทำให้มันต่างกับทอดมัน เพราะทอดมันสิงคโปร์จะใช้เนื้อวัวเป็นหลักที่เหลือก็จะคล้ายๆกัน ส่วนทอดมันของไทยเราจะใช้ส่วนผสมใหญ่ๆจะเป็นปลากรายมากกว่า ขนมกุฎีจีน จากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นขนมที่มีส่วนผสมสองเชื้อสาย ซึ่งก็ผสมจริงๆนั่นแหละ ขนมนี้เกิดจากชุมชนกุฎีจีนที่อยู่ย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งผู้คนที่อยู่ในชุมชนนี้ก็จะเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานสมัยพระเจ้าตากสิน ตัวขนมเป็นของโปรตุเกส ส่วนหน้าที่โรยจะเป็นของจีน แต่ทุกอย่างที่ใช้หาได้จากที่ไทยที่นี่ งงมะ ปลอ ขนมนี้เริ่มจะหากินได้ยากแล้ว เพราะบางทีขนมก็จะเหลือน้อยลง ถ้ายังไงมีโอกาสก็ลองไปหาชิมกันได้นะคะ เครปญี่ปุ่น แค่ชื่อก็บอกแล้วว่ามาจากญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วไม่นะจ๊ะ เจ้าเครปนี้มาจากฝรั่งเศสต่างหาก แต่ก่อนจะชื่อเครปก็ชื่อกาเลตมาก่อน และด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปจากแป้งจึงเป็นก้อนกลมๆ และก็กลายเป็นแผ่นบางๆ และเรียกแป้งเครป และได้เติมเครื่องเคียงต่างๆนานา เลยกลายเป็นขนมหวานยามบ่าย แต่พี่ไทยไม่ได้เห็นขนมนี้ที่ฝรั่งเศสแต่ไปเห็นที่ญี่ปุ่นก็เลยเรียกว่าเครปญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆมันคือของหวาน พออยู่ที่ไทยก็กลายเป็นของคาวหลอกเด็กไปทันที ขนมอาลัว ชื่อแปลกแบบนี้ไม่มีทางเป็นชื่อไทยได้แน่นอน เพราะคำว่าอาลัว น่าจะมาจากคำว่า อัลลัว ที่แปลว่ามีเสน่ห์น่าดึงดูด ซึ่งต้นกำเนิดของเจ้าขนมนี้มาจากประเทศโปรตุเกส โดยคุณท้าวทองกีบม้า ได้ดัดแปลงส่วนผสมให้เป็นไทยมากขึ้น ส่วนขนมจึงมีกลิ่นหอม หวาน หลากหลายสีเหมือนลูกอมหลอกเด็ก บางทีก็จะเป็นอบควันเทียนหอม ให้น่ากิน แต่ใครที่ไปเที่ยวโปรตุเกสแล้ว ก็อย่าไปถามหาซื้อขนมนี้ในประเทศเขานะ ไม่มีแน่นอนจ้า ขนมจีน แค่เห็นเมนูก็ไม่รู้ว่ามันจะจีนยังไง อาหารจีนมันต้องมันๆสิ แต่ที่จริงแล้วเป็นอาหารมอญ เพราะคำว่าขนมจีน มาจากคำว่าขนอมจีน ขนอมแปลว่าเส้น และจีนแปลว่าสุก รวมกันก็คือเส้นสุก แต่พอมาอยู่ที่ไทยเลยเรียกกันง่ายๆว่าขนมจีนนั่นเอง กล้วยแขก นี่ก็จะมาจากพี่แขกเขาจริงๆแหละ แต่ว่าเขาจะเรียกว่าปีซังโกเลง ซึ่งขั้นตอนการทำก็คล้ายๆกับกล้วยแขกของบ้านเรานี่แหละ แต่พอมาได้ก็ดัดแปลงส่วนผสมนิดหน่อยให้ถูกปากคนไทย พอพี่ไทยเห็นคนทำคือแขก ก็เลยเรียกกล้วยแขก ขนมโมจินครสวรรค์ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไปญี่ปุ่นก็จะไม่มีขนมแบบนี้ให้กิน เพราะโมจิของจริงจะเป็นแป้งอย่างเดียวไม่มีไส้ และนำไปย่าง พี่ไทยเราก็นำมาดัดแปลงให้เป็นอย่างที่เห็น ก็จะออกมาคล้ายๆขนมเปี๊ยกอยู่หน่อยๆ แต่ก็ยังเรียกโมจิตามเดิมนั่นแหละ ลอดช่องสิงคโปร์ แต่ที่สิงคโปร์ไม่รู้จัก ที่ชื่อลอดช่องสิงคโปร์ก็เพราะว่าเจ้าของลอดช่องนี้ไปขายอยู่ที่แถวหน้าโรงหนังสิงคโปร์ และคนก็ติดใจในความอร่อย ก็เลยตั้งฉายาว่าลอดช่องสิงคโปร์ ให้เข้าใจง่ายนั่นเอง ขนมโตเกียวญี่ปุ่น แต่ที่โตเกียวไม่มีขาย เพราะขนมแนวๆนี้ก็คือขนมยาสึฮาชิ และโดเรียกิ ก็คือมีแป้งแล้วก็มีไส้ข้างในอีกที พอช่วงพ.ศ. 2510 ที่ห้างไทไดมารุเมะ ห้างเก่าในตำนานที่ทันสมัยในยุคนั้น ก็มีคนได้นำมาขาย และคนก็แห่ไปซื้อกิน ช่วงแรกขนมโตเกียวก็จะเป็นของหวาน ที่ใส่สังขยา ครีม ถั่ว แต่พอหลังๆ เริ่มมีคนดัดแปลงให้กลายเป็นขนมหลอกเด็ก ก็จะมีไส้กรอกแดง ใส่ไข่ ไส้หมู ให้เห็นตามรถเข็นทั่วไป บางทีก็จะ advance เป็นขนาดโตเกียวยักษ์ ใหญ่จนกินแทนข้าวได้เลย ข้าวผัดอเมริกัน จุดเริ่มมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ดอนเมือง ได้รับออเดอร์จัดอาหารเช้าและอาหารกลางวันของสายการบินหนึ่ง แต่ได้ยกเลิกเที่ยวบินไป ซึ่งอาหารเตรียมไว้เป็นอาหารแบบอเมริกัน ก็เลยเหลือทั้งหมด คุณหญิงสุรีพันธ์ก็ได้นำของที่เหลืออย่างไส้กรอก ไข่ดาว และข้าวผัดมาทำใหม่และตั้งชื่อเมนูว่า ข้าวผัดอเมริกันนั่นเอง ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ